ไชโป๊วผัดไข่เมนูง่ายๆธรรมดาธรรมดาแต่ใช่ว่าใครผัดก็อร่อยมีเคล็ดลับวิธีการผัดมาบอกเอาไปผัดทานกับข้าวต้มกุ๊ยตามมาดูกันเลยครับ ก่อนจะผัดก็ให้เราตอกไข่เตรียมไว้ก่อนครับ วันนี้ผมจะใช้5ฟองครับ เสร็จแล้วก็ให้เราตีไข่พอแตกนะครับตีประมาณนี้ครับ ใส่น้ำมันวันนี้ผมใช้เป็นน้ำมันหมูนะครับ ใส่กระเทียมสับครับ เจียวกระเทียมให้หอมเสร็จแล้วใส่ไชโป๊ครับ ให้เราผัดด้วยไฟกลางค่อนอ่อนนะครับไฟไม่ต้องแรงมากครับเราต้องใช้เวลาผัดนานนิดนึง ตอนนี้รวมๆแล้วผมผัดมาประมาณ10 นาทีนะครับ ก็ให้เราเทไข่ลงอย่างเงี้ยครับเทไข่ลงไปเลย กลับด้านแบบนี้ครับเดี๋ยวเราจะผัดอีกรอบหนึ่งนะครับซีอิ๊วขาว ซอสฝาเขียว ก็จะเพิ่มน้ำตาลทรายนิดหนึ่งครับ ผงปรุงรสครับ ความสุกของไข่ก็ตามที่เราชอบเลยนะครับเนี่ยครับพอได้ประมาณนี้ครับไข่ป่นนิดนึง เรียบร้อยไชโป๊ผัดไข่ โรยด้วยกระเทียมเจียวครับ ไชโป๊ผัดไข่ครับเสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วครับ